เดี๋ยวจิเสกก๋วยเตี๋ยวมาให้เบิงรับรองว่าแซ่บแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเสกก๋วยเตี๋ยวเลยครับ1 2 3นี่ อ่ะ ทำยังไงเข้าไป สดน้ำจ้ะเนาะ สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่อง BO ME WIEG ทุกคนนำละกันนะฮะอยู่กับผมโบซ่าหมาแดกแฟบคือเก่า อ่ะมื้อนี้ได้มีโอกาสกลับมาบ้านนะฮะกลับมาที่ศรีสะเกษเนาะกะ บ่ได้ออกไปทางใดกะช่วงสถานการณ์โควิดนี่กะต้อง save ตัวอยู่บ้านจักหน่อยนะครับผมกะ บ่ได้เฮ็ดหยังกะพอดีอยากกินก๋วยเตี๋ยว น้ำตกนะฮะก็เลยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวน้ำตกกินมื้อนี้ก็เลยบัดยามเฮ็ดกินแล้วก็อยากสิ เอามากินให้พี่น้องเบิ่งนะว่าสิแซ่บส่ำใดก๋วยเตี๋ยวน้ำตกฝีมือคุณแม่นะจากแม่ค้าเนาะ <laughs> ก็เลยแบบเฮ็ดกินบัดนี้ก็เลย อยากถ่ายวิดีโอเก็บไว้เจ้าของกินก๋วยเตี๋ยวได้เป็นจังได กิน แซ่บกินนัวบ่หรือสิกินคือผู้อื่นบ่ <laughs> ก็เดี๋ยวมื้อนี้ก็ สิมากินก๋วยเตี๋ยวกันเนาะนะฮะก็สำหรับท่านใดที่เบิ่งและอยากก็ ไปหาซื้ออยู่แถวปากซอย <laughs> ก็ได้เด้อนะฮะไปใส่มาใส่ก็อย่าลืมแล้วกันใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโควิด -19 นำแล้วกันนะฮะซอยกันป้องกันไว้มันสิได้ เซาไปไวๆเนาะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะฮะโอ้อาจจะเบิ่งเห็นโล่งๆเดี๋ยวจิเสกก๋วยเตี๋ยวมาให้เบิ่งรับรองว่าแซ่บแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเสกก๋วยเตี๋ยวเลยครับ1 2 3มาแล้วก๋วยเตี๋ยวเป็นจังไดบอกแล้วเสกได้แป๊บเดียวนะครับมื้อนี้ก็มีหยังนี่ พริกย่างนะกินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บหลายก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมีผักสลัดนะฮะมีใบโหระพามีกะหล่ำปีแล้วก็มีถั่วงอกต้นหอม สีบ่ใส่น้ำส้มเนาะมื้อนี้เนาะเอาสูตรทางลาวมาใส่นะฮะใส่บักนาว ขาดบ่ได้เลยคือกะปิ หอมนะ นี่ก๋วยเตี๋ยวสูตรยายสอน <laughs> ถ้วยน้อยไปบ่วะ หลายมันสิอิ่มก่อน เผ็ด สุดยอดพี่น้อง พูดเลย เล็กน้อยเล็กน้อยเป็นปานกลาง แซ่บหลายแซ่บหลาย อ่ะ ทำยังไงเข้าไป ผักพี่น้อง โหระพาหูดไป เขาบอกกินโหระพานี่มันดีนะ คือเป็นยาคนเวียดนามมันก็ต้มกินเป็นน้ำซ่ารส ชอบคนไทย ชอบกินกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ <laughs> ชอบเบื่อ เอาไปพัดอิหยังก็แซ่บผัดใส่หอยลายก็แซ่บเนาะสมุนไพรไทยเฮานี่โอ้กินดีครับ กินหมูเนี่ยอย่างไร ลูกชิ้นปากซอย ครับ คำยังไงคำโตๆ จัดเลย สุดยอดเลยพี่น้อง กระลำเลยนะ กะปิ แซ่บครับ จัดไปเลย คำโตๆ อร่อยครับ กลับมาบ้านยังไม่ละ ให้แม่ให้ก๋วยเตี๋ยวให้กิน เป็นคนมักกินก๋วยเตี๋ยว มักกินก๋วยเตี๋ยวมัก กิน แกงขี้เหล็ก มักหลาย เบิ่งแล้วอย่าน้ำลายเหยน้ำเด้อ <laughs> เลยว่าเบิ่งแล้วแล่นไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินเด้อ อ่ะ กินกี่คำกี่คำก็อร่อย เอามือมาสะใจ คักหลายก๋วยเตี๋ยว อากาศข้างหลังลมพัดจ่วยๆ อากาศดีเลยบ้านเฮา ลมพัดจ่วยๆเหงื่อแตกคืออยู่ <laughs> บ่ได้ไปไสบ่ได้ออกไปไสเนาะ คิดถึงพี่น้อง FC หลายๆบ่ได้เจอกันโดนหลาย อยู่ลาวก็บ่ได้มีเวลาไปทางใดครับ ค่าหนึ่งค่านี่ วันนี้มีโอกาสได้กลับมาบ้าน กลับมาบ้านเฮา กลับมาประเทศไทย จากที่ไปติดอยู่ลาวนี่ก็ 2 ปี <laughs> 2 ปีกว่า กลับมาบ้านก็จัดซะนะ ครับ ครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ซดน้ำเลยพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวบ่ซดน้ำมันบ่ลงคอ สุดยอด เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บหลาย ทำยังไง กะปิ กะปิหอมๆ จ จักยี่ห้อหยัง ครับ ธรรมชาติย่อยสลายได้เลยพี่น้องเด้อ แต่ว่าถุงพลาสติกอันอย่าถิ่มจังซี่เด้อ ลืม กลับมาบ้านเนี่ย <coughs> คิดฮอดบ้าน บ่ได้อยู่บ้าน 2 ปีกว่า คิดฮอดนะ ผู้ใดไกลบ้านก็จะเข้าใจอยู่ดอก คักหลายพี่น้อง สุดยอด แซ่บทุกคำ ซดน้ำจ้ะเนาะ ครับครับ ผักก็ซื้อมาในตลาดนะพี่น้องไว้เมื่อเช้านี้ อ้าวคำยังไง ขาดบ่ได้เนาะก๋วยเตี๋ยวน้ำตก แซ่บเลย ลูกชิ้นแซ่บ บ่สะใจพี่น้อง ขออนุญาตพี่น้องเนาะ นั่งอยู่ ผักบุ้ง นี่ครับ ฝากไว้นำแล้วกันนะฮะฝากไว้นำกับช่อง BO ME WIEG เนาะ อยู่กับ บัวสาคนเก่านี่แหละอ่ะคลิปหน้าอยากให้เฮ็ดหยังก็ลองเม่นมานะฮะหรือว่าอยากจะให้ไปไสหรือว่าอยากจะให้กินหยัง เม่นมาบอกได้นะครับผม ก็มื้อนี้ ก๋วยเตี๋ยว พูนแบบนี้ยังแต่ผักบุ้งละ เผ็ด <laughs> ใส่พริกมาหลายแล้วก็กินพริกอันนี้เข้าไปนำกับเผ็ดนะผักก็จากตลาดสด นะ ฝากไว้นำแล้วกันนะครับผม สำหรับ FC ช่อง BO ME WIEG ที่เบิ่งให้ก็ฝากนะก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ช่อง BO ME WIEG ช่องน้อยๆนี่ได้เติบโตใน ทางโลกโซเชียลพอให้มีคนหูจักจักหน่อยเนาะนะครับผมก็อย่าลืมแล้วกันเนาะไปใส่มาใส่ก็อย่าลืมปิดแมสปิดหยังก็ดูแลเจ้าของนะครับช่วงนี้โรคระบาดหลายแห่งว่าได้ยินข่าวหยังก็ โรคระบาดหยังว่าไม่เกี่ยวกับลิงดิ้งหยัง เนาะครับผมคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับก๋วยเตี๋ยวยายสอนแซ่บหลายนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวของคุณแม่นี่เองที่เฮ็ดมาให้ เคยกินตั้งแต่น้อยๆก็ไงมากก็ยังแซ่บคือเก่านะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากนำแล้วกันนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับผมสวัสดีครับเจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับผมขอบคุณที่รับชมนำแล้วกันเนาะบ๊ายบายครับผม